วันนี้นะครับผมจะมาแข่งการรีวิวภายใน สิบ วิกับพี่อู Spin ไนน์
เรามารีวิวรถอะไรกันครับวันนี้
ก็ต้องเป็น Ford Ranger Raptor เดี๋ยวผมเริ่มก่อนนะครับ ใน สาม สอง หนึ่ง Ford Ranger Raptor สองพันยี่สิบสอง มาพร้อม เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก Turbo คู่ ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี แผ่นเหล็กกันกระแทก และยางแบบ All Terrain บี เอฟ Goodrich ดุดันไม่เกรงใจใคร The Next Generation Ford Ranger Raptor ตอนนี้นะครับก็จะเป็นตาของพี่อูรีวิวครับใน สาม สอง หนึ่ง
เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ ลิตร วี หก EcoBoost Turbo คู่ กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมตัวหนังสือ FORD ไฟหน้าแบบ Matrix แอล อี ดี พร้อมแผ่นเหล็กกันกระแทก ใช้ยาง บี เอฟ Goodrich แบบ All Terrain ดุดันไม่เกรงใจใคร The Next Generation Ford Ranger Raptor
ชอบการรีวิวของใครมากกว่ากันครับ แต่ต้องบอกว่าจริง ๆ แล้ววันนี้เราไม่ได้มารีวิวแข่งกันนะครับ ผมมาเรียนรู้วิธีการรีวิวจากพี่อูในช่องของพี่อูเขาครับ
ใช่ครับ ติดตามการรีวิวนะครับของ Ford Ranger Raptor Generation ใหม่นะครับ เต็ม ๆ ได้ใน YouTube Spin ไนน์ ครับ
This video was brought to you by Krit Tone Voiceovers and Spin nine.